มีใครสงสัยไหมว่าทำไมบางครั้งเราก็เป็นโรคทั้งๆที่อีกฝั่งนึงไม่เป็นโรคมันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดแบบนั้นได้วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังโยเก่งรู้เรื่องการเกษตรนะครับวันนี้คิดอะไรไม่ออกนะครับฝนตกก็เลยมาเล่าเรื่องปัจจัยการเกิดโรคพืชนะครับในนาข้าวหรือว่าในพืชผักอย่างอื่นใช้หลักการเดียวกันนะครับอย่างแรกเลยปัจจัยการเกิดโรคเนี่ยจริงๆมีตอนนี้มีสี่อย่างนะครับอันแรกก็คือพืชของเราอันที่สองคือตัวเชื้อโรคอันที่สามคือสภาพแวดล้อมและอันที่สี่คือเวลาสี่อันเนี้ยเดี๋ยวอธิบายยาวๆในคลิปเดียวเลยปัจจัยการเกิดโรคข้อที่หนึ่งก็คือพืชของเราเช่นสายพันธุ์ของแต่ละสายพันธุ์มันต้านทานโรคไม่เหมือนกันหรือความสมบูรณ์แข็งแรงของต้นที่ไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยฉีดฮอร์โมนแข็งแรงดีมากต้านทานโรคได้ใช่มันต้านทานโรคได้ถ้าต้นไม้เราแข็งแรงพอเพราะว่ามันจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างต้นไม้กับโรคใครชนะใครแข็งแรงกว่าคนนั้นก็ชนะดังนั้นปัจจัยการเกิดโรคอย่างพันธุ์อย่างพืชของเราก็คือพันธุ์ความแข็งแรงของต้นแล้วก็ความสมบูรณ์ของต้นนี้สำคัญใครต้นข้าวสมบูรณ์หรือว่าต้นไม้สมบูรณ์ก็จะเกิดโรคได้ยากดังนั้นเนี่ยบางบริษัทก็เลยชอบจะเคลมว่าเนี่ยฉีดฮอร์โมนของผมแล้วไม่เกิดโรคนะใช่มันไม่เกิดโรคเพราะว่าต้นไม้ไม่แข็งแรงสมบูรณ์แต่กรณีนั้นก็แค่กรณีที่ ไม่มีปัจจัยอื่นเข้ามาแทรกซ้อนนะครับปัจจัยข้อที่สองคือโรคโรคเนี่ยมีส่วนสำคัญเพราะว่าตัวโรคเองเขาก็จะมีความแข็งแรงของโรคของเขาด้วยแล้วก็มีปริมาณของโรคเขาด้วยถ้าปริมาณเยอะมากๆต่อให้โรคพืชไม่แข็งแรง มันก็มีปัญหาทำให้เกิดโรคได้หรือ โรคนั้นน่ะ มันแข็งแรงของมันมีไม่เยอะมันก็เกิดโรคได้ดังนั้นตัวเชื้อโรคเองไม่ว่าจะเป็นแต่ละโรคเนี่ยเขาจะมีความแข็งแรงและความสามารถในการเกิดโรคไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเราก็คอยสังเกตดูว่า ช่วงเนี้ยหรือเช้าเนี้ยใครเป็นโรคอะไรเราก็ ดูว่าเอาไปฉีดป้องกันประมาณนั้นเลยต่อไปข้อที่สามก็คือสภาพแวดล้อมสภาพแวดล้อมเนี่ยมันจะมีส่วนสำคัญทางอ้อมนะครับเพราะว่าเขาจะทำให้ต้นพืชเราแข็งแรงหรือทำให้ต้นพืชเราอ่อนแอหรือจะทำให้โรคแข็งแรงหรือทำให้โรคอ่อนแอได้เพราะว่าอะไรการต่อสู้ของการเกิดโรคมันเหมือนกับมนุษย์เลยหรือเหมือนกับคนนี่แหละถ้าเราภูมิคุ้มกันตกลงโรคก็จะเกิดได้ง่ายถ้าภูมิคุ้มกันเราสูงเราก็เกิดโรคได้ยากเพราะว่าเชื้อโรคกับต้นพืชมันอยู่ด้วยกันตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับและอย่างที่สี่ก็คือเวลาเวลาก็หมายความว่าเขาไม่ใช่ว่าเจอกันปุ๊บเขาจะเกิดโรคนะนะมันต้องใช้เวลาอย่างสมมติเวลาโรคใบเชื้อราเข้ามาตกที่ใบพืชเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นโรคเลยเลยนะมันต้องใช้เวลาในการต่อสู้กันและเกิดมันมี เวลาพอโรคก็จะอาจจะสามารถชนะ ข้าวได้หรือพืชได้ทำให้มันเป็นโรคนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถจัดการเรื่องเวลาก็คือการฉีดยาลด จำนวนลงแล้วก็ทำให้โรคมันหายไปแล้วก็ไม่เกิดโรคดังนั้นเนี่ยการฉีดยาเนี่ยหรือว่าฉีดยาฆ่าแมลงหรือยาเชื้อราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลดปริมาณเชื้อโรคให้ลดลงแล้วก็ล้างเชื้อทำให้ต้นพืชเราสามารถแข็งแรงต้านทานโรคได้นะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ไม่มีทางที่เราจะฆ่าเชื้อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นใครฉีดยาแล้วก็เป็นโรคได้ยากกว่าเพราะว่าพืชเราสามารถสู้กับเชื้อโรคได้ดีนะครับอันนี้คือหลักการง่ายๆของการเกิดโรคมีสี่แบบนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เก่งรู้เรื่องการเกษตรด้วยสวัสดีครับ